ที่นี่คุ้มค่ามากจริงๆ โอ้โห บอกเลยว่าเวทีแห่งนี้สั่นสะเทือน
และชุ่มไปด้วยน้ำ
นะ นะคะ
เหงื่อของพวกผมฮะ
โอ้โห
ครับผม
นี่แหละ วันนี้นะคะสำหรับทางด้านของเรา PERSES ของเรา วันนี้มาสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มเรียกได้ว่าเป็นมหัศจรรย์แห่งความสุขจริงๆนะคะที่มาฉลองครบรอบ สิบแปด ปีของ SiamParagon แห่งนี้ด้วย
อ่าใช่แล้วครับ
นี่อ่าและและวันนี้ทุกๆคนจะ happy ไปกว่านั้น เพราะว่าวันนี้เหล่า PERSES ของเราเนี่ยเขาบอกว่าก็เป็นอีกหนึ่งนักช็อปเหมือนกัน ปกติแล้วพวกคุณชอบช็อปซื้ออะไรกันบ้างคะ
อืม
เอาใครก่อนเอาใคร
อ่าพี่เนแล้วกันฮะ
เอาใครก่อน
อ่าโอเคได้ครับสำหรับผมผมก็จะมาชอบแบบโซนแบบเครื่องเขียนข้างบนอะไรอย่างนี้แล้วก็โซนแถวแบบร้านหนังสือเออ้ใช่
เออ โอ นะคะแล้วอย่างคุณล่ะคะ
ของผมก็จะเป็นโซนเสื้อผ้าครับช่วงนี้
นี
รู้สึก่ว่าช่วงนี้ชอบแต่งตัวมากกว่าเดิมอาจจะโตขึ้นมั้งครับก็เลยแบบรู้สึกว่าชอบแต่งตัว
สิบแปดปีของทาง SiamParagon กับคุณนี่คือใครเป็นพี่คะ
ผมเป็นพี่สองปีครับ
อ๋อนะคะมาถึงอีกหนึ่งหนึ่งหนุ่มของเราคนนี้
ถ้าเป็นช่วงนี้ผมก็อินกับหนังสือปรัชญาชีวิต
เอาด้านด้านไหนคะแนวไหนคะคุณเป็นแนวไหน
เป็นแนวแบบว่าไม่ยากถ้าอยากผอม
อ๋อ
ครับผมไม่ยากถ้าอยากเรียนเก่งอะไรครับใช่
อ๋อ
รู้สึกว่ามันสอนเราดีอะครับ
อ๋อ
พอเราอ่านแล้วเราก็ได้ความรู้ไปด้วยแล้วก็
อืม
ตัวละครทุกตัวมีแง่คิดหมดเลยครับ
จริงครับจริงครับ
ผมรู้สึกอิ่มใจอิ่มอกอิ่มใจมากเลยครับผมที่ได้มาที่
โอ้โห
SiamParagon แห่งนี้ครับ
นี่แหมเขาเข้าถูกจังหวะมากๆเหมาะกับปรัชญาจริงๆเอออ่ะไปดูคนต่อไปค่ะเป็นยังไงคะ
ก็ปกติจะมาซื้อรถรถยนต์ครับ
โอ้โหอันนี้
รถบังคับด้วย
อันนี้ไม่ทราบว่าซื้อ
ครับ
ซื้อรถบังคับด้านบน
ใช่ครับผม
ฮอตวิว
เราเล่นครับปกติถ้ามาพารากอนก็จะซื้อพวกเอ่อเสื้อผ้าครับผมแล้วก็เครื่องใช้
อ่า
gadget ต่างๆไว้ใช้ตามแบบว่าแบบใช้กับโทรศัพท์ใช้กับคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมและคนสุดท้ายของเรา
ครับผมเอ่อก็จริงๆผมผมชอบชอบหลายอย่างนะครับแบบว่าที่ทุกคนพูดมาผมก็ผ่านมาหมดแล้ว แต่ว่าด้วยความที่ผมอ่ะเป็นคนขอนแก่นก็เลยอาจจะมีเวลาอยู่ที่สยามแบบเมื่อไม่นานมานี้อะครับหมายถึงว่าเพิ่งเคยมาเมื่อไม่นานมานี้ก็ที่มาบ่อยๆก็น่าจะเป็นโซนแบบว่า โรงหนังครับ
โอ้ แม่ ด้านบนสุดเลย
ด้านบนสุดเลยครับโรงหนัง
เออใน entertainment นะคะ
ใช่ครับ
เอาละค่ะวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะคะก็ได้นะคะทางด้านของวง PERSES ของเราเนี่ยนะคะมาเป็นส่วนหนึ่งนะคะสำหรับการเฉลิมฉลองนะคะ สิบแปด ปีในครั้งนี้อยากจะให้อวยพรกับสยามพารากอนกันสักนิดนึงค่ะ
Happy birthday
โอ้โห ยังจะมีมีโทนอยู่
ครับผมก็จริงๆแบบว่าเราก็แบบว่ามาที่สยามพารากอนบ่อยแล้วก็แบบอยากให้สยามพารากอนเป็นที่แบบคอยได้นัดเจอกับเพื่อนมาเดินเล่นมาเป็นแบบที่ให้เราแบบได้ hang out อย่างนี้ไปเรื่อยๆครับผม
อ่าขอบคุณค่ะ
ครับ
คนที่สองของเราค่ะ
ครับก็รู้สึกว่าสยามพารากอนครับเป็นเหมือนที่ที่แบบให้เรามีสิ่งของที่เราอยากได้ครับอยู่ที่นี่แบบมีทุกอย่างครับผมเลยรู้สึกว่าอยากให้สยามพารากอนครับแบบอยู่คู่กับประเทศไทยไปนานๆครับแบบอยู่ไปร้อยปีพันปีไปเลยครับ
เออ ว้าว ขอบคุณค่ะเอามาถึงคุณ
คือสำหรับผมเวลาที่เรารู้สึก รู้สึกเศร้าครับ รู้สึกหม่นหมองในใจตัวเองกับชีวิตตัวเอง
คุณมีอารมณ์เศร้าด้วยเหรอฮะ
อ่า
อ่า
อ่า ครับผมก็ผมก็จะเดินมาพารากอนนะครับพารากอนที่นี่ก็มีทุกอย่างครบเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นอาหาร
นี่ อ่า
จะ hang out กับเพื่อน จะดูหนังกับเพื่อน
อ่า
หรือจะโยนโบว์ลิ่งกับเพื่อน
อ่า
หรือว่าเราจะเดินไปซื้อเสื้อผ้า
ค่ะ
จะเป็นเงินเรา
นี่
ใช้ความสุข
อ่า
อะไรครับผมรู้สึกว่าที่นี่ก็ครบครันแล้วก็ผมมาบ่อยมากๆเลยครับ ถ้าเกิดมีส่วนลดอะไรให้ผมให้ได้นะครับ
อันนี้แอบบอกกระซิบอะไรหรือเปล่าคะด้านข้างเออ
เขาให้อวยพร
อ๋อครับขอให้สยามพารากอนอยู่คู่กับคนไทยครับ แล้วก็อยากให้เป็นห้างที่มีคุณภาพอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยครับผมอ่า
อืม ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ในเรื่องของส่วนลดนะครับผม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้เพิ่งสะกิดอยู่เลย
เอาละเลยครับ
เออ
แหมกันซีนเราเอาเอง
ก็เอาจริงผมช่วงที่ผมเรียนตั้งแต่มัธยมปลายแล้วก็มหาลัยเนี่ย
เมื่อสิบปี
พูดไม่นานมานี้เอง
เท้าความไปเลย
ก็เรียกได้ว่าใช้ชีวิตอยู่ในพารากอนมาตลอดครับผมแบบว่าเป็นที่นี่เป็นจุดนัดพบกับเพื่อนๆแล้วก็เป็นที่ที่เวลาเราจะมีมา
อืม
hang out กันหรือว่าหาของกินหาดูหนังหรือหาอะไรทำกันก็จะมาที่นี่แล้วก็เลยอยากจะขอบคุณครับผมแล้วก็อยากอวยพรให้ทางสยามพารากอนแบบว่าอยู่คู่กับคนไทยไปแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยครับผมแล้วก็เป็นห้างสรรพสินค้าที่ดีแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ
ขอบคุณค่ะมาถึงหนุ่มหล่อคนสุดท้ายของเราค่ะ
ครับ ครับผมก็ผมก็ยังมานัดเจอเพื่อนที่นี่อยู่บ่อยๆ ครั้งอยู่นะครับ ทุกวันนี้ก็ก็อยากจะบอกว่าเออก็ขอให้สยามพารากอนนะครับแบบว่าเอ่อแอร์เย็นๆแบบนี้ตลอดนะครับ เพราะว่าแถวๆนี้มัน
เพราะว่าตอนนี้เหงื่อออก
ใช่เพราะว่าอากาศประเทศไทยมันร้อนมาก
อ่า
เพราะว่าทุกครั้งที่ผมเดินเข้ามาผมจะรู้สึกแบบโอ้เย็นสบายอย่างเงี้ยแบบว่าเดินเข้ามาแล้วก็จะแบบชุ่มฉ่ำก็ก็ขอขอบคุณละกันที่แบบว่าดูแลพวกเราคนไทยนะครับผมก็ขอให้อยู่คู่กับคนไทยไปนานๆเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาเดินบ่อยๆนะครับ
โอเคขอเสียงปรบมือให้กับ PERSES ของเราด้วย และแน่นอนนะคะก่อนจากกันไปในวันนี้เราอยากจะเก็บภาพความประทับใจนะคะดีๆกับทางด้านของ ของเหล่าแฟนคลับของเราด้วย วันนี้ทุกคนพร้อมไหมคะ เนี่ยโอเคค่ะ เดี๋ยวเราให้ทางด้านของ PERSES ของเรากลับหลังหันกันสักเล็กน้อยนะคะซับหน้าซับตากันสักหน่อยหนึ่งนะคะสำหรับในช่วงนี้ไหนแฟนคลับของเราอยู่ไหนขอมือสูงๆหน่อยแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะเก็บภาพไปด้วยกันนะคะซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ใครบอกยื่นได้ยื่นเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเก็บภาพนี้นะคะ แล้วก็